สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้อง มื้อนี้ นุชมาเอาของให้แม่ปอนะคะ คือแม่ปอโทรมานะคะว่า ไปเอาของสิ่งนี้ให้หน่อย คือของสิ่งนี้คือ เป็นสิ่งสำคัญมากอ่าเป็นสิ่งสำคัญแฮงพี่น้อง สิ่งสำคัญใน อ่าไลฟ์สดกลุ่มปิด รอบที่สิบเจ็ดนะคะ คือเป็นสิ่งสำคัญแฮงเพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับโชว์ใหญ่นะคะ คือตอนนี้นุชจะมาฮอดแล้วฮอดอ่าปาติวแล้วนะคะ คือนัดกันที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะพ่อแม่ปอให้มารับนัดพ่อกันเครื่องทางว่าไงซะพี่น้อง กับของสิ่งนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้พอดีนุชมากับคุณพ่อนะคะ เพราะว่าพาพาคุณพ่อมาทำธุระราชการที่ป่าติ้วด้วยนะคะพอดีประจวบเหมาะพอดีเลยพี่น้อง ประจวบเหมาะพอดีว่าแม่ปอโทรมาให้มาเอาสิ่งสำคัญสิ่งนี้ แล้วก็ พาคุณพ่อมาทำธุระราชการที่ อ่าป่าติ้วนำนะคะ เพราะว่าคุณพ่ออ่าทำงานราชการนะคะ คือ รถคุณพ่อน่ะคันฟอนพี่น้อง หนูกัดสายไฟอยู่ห้องอัน ห้องอันกระโปรงรถหม้องเพิ่นเปิดขึ้น อันหนูแล่นจัดสายไฟอยู่ ก็เลยสตาร์ทบ่ติด เพิ่นก็เลยใส่รถยกอัน เอาเข้าอู่นะคะ ตอนนี้เข้าศูนย์นะคะ คุณพ่อก็เลยบ่มีรถใช้ นุชอ่าพ่อเราสิมาทำธุระเราก็เลยโทรหานุชให้นุชพามาก็พอดีแม่ปอ ว่าพอดีมาเอาของชิ้นนี้ให้เพิ่นนะคะ คือชิ้น สำคัญแฮงพี่น้องคือมีส่วนเกี่ยวข้องกับโชว์นะคะ อุ๊ยก็เลยว่าอุ๊ยพอดีแม่ พอดีอ่านุชสิพาพ่อมาปาติ้วนะคะ คือ ฝากมาเอาแบบสดๆร้อนๆนะคะ พี่น้องแต่ตอนนี้ฮอดปาติ้วแล้วคุณพ่ออยู่อ่า ข้างในนะคะ ตอนนี้อยู่ณที่ว่าการอำเภอป่าติ้วนะคะ คือหนูถามคุณพ่ออ่าทำธุระแล้วหนูก็จั่งสิไปคำเขื่อนแก้วต่อนะคะ เพราะว่าไปเอาของสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าจะเป็นของสิ่งไหนนะคะ เดี๋ยวโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันเลยค่ะ ตอนนี้เฮาฮอดบ้านสีฐานนะคะ พี่น้องออกจากปาติวมาก็อ่า ลัดไปคำเขื่อนแก้วต้องเป็นอ่าทางบ้านสีฐานนะคะ พี่น้องอาจสิเคยได้ยินว่าบ้านสีฐานนี่คืออ่า บ้านผลิตอ่าแหล่งหมอนผ้าขวิดนะคะ เป็นคำอ่าเป็นคำขวัญของจังหวัดยโสนะคะ คือบ้านสีฐานนี่เรื่องเฮ็ดหมอนเฮ็ดหยังเฮ็ดทุกอย่างนะคะ คือหมอนขวัญผ้าขิดนะคะ ก็คือบ้านสีฐานเนี่ยพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิเข้าคำเขื่อนแก้วนะคะ อีกประมาณสิบ สิบกว่าโลก็ฮอดคำเขื่อนแก้วนะคะ เพราะว่าเส้นนี้เป็นทาง ลัดมาพี่น้องเฮาบ่ต้องเข้า อันในยโส เฮาก็ลัดมาเลยนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะถึงคำเขื่อนแก้วแล้วนะคะ อีกสักครู่จ้าไปกันเลยจ้า อ่าพี่น้องตอนนี้นุชไปเอาของอ่าที่นัดรับมาแล้วนะคะ ที่คำเขื่อนแก้วเอามาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเลิงนกทาแล้วนะคะ แต่ว่าบ่ทันฮอดบ้านพักพี่น้อง คือตอนนี้นุชเข้ามาซื้ออ่า ได้กินนะคะ คือตัวเล็กเพิ่นยังบ่ทันกินข้าวเนาะ เพราะว่าตัวเล็กเพิ่นบ่ได้มานำนุชมื้อเช้านี้ก็เลยจะซื้อกลับอ่าเข้าไปให้กินเพิ่นอยากกินก๋วยจั๊บอ่าต้มยำว่าซั่นนุชก็เลยมาสั่ง และนุชสิบอกว่า นี่แหละคือสิ่งที่นุชนัดรับมื้อนี้ก็คืออ่าเป็นชุดนะคะ ชุดที่ใช้โชว์ อ่าโชว์ใหญ่ของวันนี้นะคะ แต่บ่บ่บอกดอกว่าเป็นโชว์อีหยังให้เบิ่งแค่นี้นะคะ พี่น้อง คือ คือคล้ายๆว่าแม่ปอเพิ่นเอามาแล้วคล้ายๆว่ามันมันมันขาดอยู่ประมาณสุดหนึ่งจังซี่นะพี่น้องนุชก็เลยได้อ่ากลับไปเอานัดรับกับเจ้าของร้านเพิ่นนะคะ ก็นัดคนละครึ่งทางนะคะ ก็เลยไปเอาให้แม่ปอนะคะ ถ้าขาดสิ่งนี้ไปก็อาจจะแย่นะคะ ก็เลยว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็น อ่าสิ่งที่ต้อง มีในโชว์โชว์ใหญ่ในกลุ่มปิดเราครั้งนี้นะคะ คือมือแรกนี่แล้วพี่น้อง คือตอนนี้ <laughs> จะเว้นนุนมาเอากันขึ้นนี่มือแรกนี่คือวันที่แปดนะคะ ก็จะเริ่มทำการแสดงประมาณสองทุ่มนะคะนุชก็เลยต้องแวะมาเอาตอนบ่ายเพราะว่าขาดไม่ได้นะคะ ทุกอย่างทีมงานเขาต้องเป๊ะอยู่แล้วนะคะ ต้องเล่นใหญ่จัดใหญ่นะคะ คือโต๊ะพ่องเล็กหน่อยบ่ได้นะคะ พี่น้องคือเขาต้องจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ พี่พี่น้องก็น่าสิฮู้แล้วว่านุชมาเอาหยังนะคะ คือสิ่งสำคัญเพราะว่าขาดไม่ได้นะคะ ทุกทุกส่วนมีสำคัญหมด อ่ากับไลฟ์สดกลุ่มปิดเรานะคะ คือสำคัญทุกอย่างเลยบ่บ่ว่าจะเป็นอ่าบุคลากร ทุกคนนะคน ทุกทุกอย่างนะคือประกอบด้วยกันหมดคือสำคัญทุกอย่างนะคะ แม้แต่ชุดหรือว่าอ่าประกอบฉากหรืออะไรก็สำคัญหมดทุกอย่างนะคะเฮาอย่ามองข้ามพี่น้องเพราะว่าวงเราไม่มองข้ามนะคะ คือทุกสิ่งสำคัญหมดทุกอย่างเลยนะคะ โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้นุชจะมาเอาแล้วแล้วฮอดเรื่องแล้วแต่ว่าตอนนี้มา สั่งก๋วยจั๊บให้น้องแขวนะคะนุชก็สิไปซื้อของอีกเล็กน้อยจังเข้าบ้านพักก็สิพาชมบรรยากาศบ้านพักณตอนนี้นะคะนุชถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บนุชสิตัดนุชก็สิอัพเลยนะคะ อัพน่าจะอัพก่อนอ่า ไลฟ์สดกลุ่มปิดเล่นอ่าประมาณสองทุ่มนุชอาจสิอัพก่อนนุชอาจสิอัพประมาณหกโมงแลงนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวนุชสิพาไปเบิ่งบรรยากาศบ้านพักเฮาหลังจากกลับ จากเรื่องนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศ บ้านพักเฮานะโอเคค่ะ ไปกันเลย นี่ทำอะไรกันจ้า ขนของเพิ่งมาฮอด
นั่งอยู่เอาสีดังอยู่เทิงบ่
เธอ
เธอเธอนั่งเธอ
ว่าไปกินข้าวบ่นี่ แก้ว
ฮะ
ได้ยังแนวกัน
ได้ยัง
คือว่าสิกินข้าว
โอ้ยเห็นไฟเห็นแน่ โอ้ยเห็นไฟเห็นแน่
อุ้ยนั่นดีได้อยู่นั่น
มันเป็นน้ำสายมัน
ได้บ่เดี๋ยวบ่
กิโลก็จับ
ท่านกินอย่างอยู่
น้องตาตาชาแนล น้องเอ็มเอาหน้าผากไปสิยังหนู
ถึกจูบ
อุ้ย
เฮ้ยจูบจะอีหยัง
อิจฉา
งงอืม
อันนี้อย่าง
เดียว
เลย
คือว่าให้ตาแต่งหน้าให้ปานนั้นว่าสิแต่งเอง
บัวมันนี้ติดหลายชั่วโพด มันสิเปื่อยก่อน
โอ
จะเอเรียมัน้เพิ่มสี
อีหลี
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของบ้านพักของเรานะคะคือแต่งหน้านะคะ
ต้องให้ตาตาเมคอัพนะคะเอาไว้
ตาตาแม่อามีพ่อเปิดร้านรับได้เลยได้นี่แต่งหน้าสวย
ต้องฟาดนะคะต้อง
ตั้งแต่
สาวสวย
ตั้งแต่ทีมงานกับพ่อ
สวยสวยจริงจ้าแต่ว่าโดน
เอา
ชั่วโมงสองชั่วโมงผลิตจังแล้วจ้า
มันเป็นรายละเอียดแหมเขาต้องเก็บรายละเอียดให้ดีเขาจะยุบอก
งานงานเริ่มหาโมงก็สิแต่งประมาณบ่ายสอง
เอออีหลีเอาเอ็มพูดถึก
อืม แม่นบ่
โอ้ย
ฉัน
อุ้ย
หัวหน้าเพิ่นให้แต่งแต่สามโมงเช้าพุ่นน่ะ
เอามึงเคยบอกค่ะเสียอีตา
อีห่า
บอลแล้วแต่งชั่วโมงเดียวแล้วก็แล้ว
แต่งแต่บ่ายสาม
อ๋อฉันบ่พอสมโมงเด้อ
อ้วนจะซุนมันสิดับ
อันนี้กำลังแต่งหน้ากันนะที่คาราบตาตาชาแนล
กินแล้วไปกินหมูชา
ชั่วโมงมามาแต่งอัน
ส้มนี่คิดว่าฉันไปทำเธอเลยนั่น
เริ่มหัน
ฉันบอกบอกฉันนอนถ้าก็ตื่นตอนบ่ายสอง
ช่วงนั้นพากันไปใส่ ไม่ได้มายื่นนวดไปใส่มากกว่า
โบ ฉันไปฉันไปนั่นมาข้ามเพิ่นแก้วผ้าพ่อไปเฮ็ดธุระกับมัน อัน ไปเอาของให้แม่ปัว ชุดโชว์ แต่บ่บอกพี่น้องดอกว่าโชว์อีหยังให้เห็นแวบๆก็พอนะจ๊ะ
เบิ่งเอาแล้วกัน
ตาตาอุ้ยดังจมูกสวยเนาะตาตา
งามตามหน้าค่ะ
อันนี้แต่งจากอะไรเป็นอะไรเนี่ย
จังจะคนจังจะผีเป็นคนตัวเนาะ
โอ้
การเมียกันล่าสุดกูงง
การเจะของ บนนั่งกับเจะของเมื่อกี้นั่ง
บอ คันเราบ่บอกแล้วคันฉันบ่บอกนางก็จะบอกเอง
นู อนุว่าปู่ทางมากผู้ใดก็สิกล้าการเจ้าของ
เอา
เออจริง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 ๆอันนี้คือความจริง
ก็จะตบนะ
เฮ้ยเสียวอยู่เด้อ
เออมันเศร้าเลยล่ะตัดไหมล่ะ
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านพักตอนเย็นนะคะกับบ่มีอย่างทุกคน
มันมันมันเจ็บเด้ หมอ
ทุกคนน่ะต่างกันพากันไปแต่งหน้าไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงห้าหาโมงกว่าแล้วพี่น้องทุกคนก็เริ่มแต่งหน้าแล้วนะคะ
มันเจ็บหมองอันนั้นไหมหมองมันปวดไหมตา
อันนี้ก็เป็น
อืม
หมองมันแตกนะ
บรรยากาศในการแต่งหน้าของสองสาวนะคะ
จะกลายเป็นสร้างประจำตัวแล้วจังหน่อยบ่ว่า
อีหลี
อันค่าตัวนี้บ่ต้องอหย่างยาก
บ่บ่
เมาหนึ่ง
อืมปก
แล้วเมาหนึ่งนี่แพงกว่าค่าแต่งหน้าดิฉันว่า
นั่นฉันมาแล้วอีอ้วน
จริง
โอ้ยไฟว่องกับตะลิตูนเนาะ
ไปซื้อไหม
ฉันกำลังสร้างอยู่ใจเย็น
โอเคค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ผู้ใดบ่ท่านซื้อตัวฟ้าซื้อได้พี่น้องเด้อซื้อได้ตลอดเวลานะคะรีบๆเด้อผู้ใดบ่ท่านซื้อนะคะ วันนี้ก็เริ่มประมาณสองทุ่มนะคะ เหมือนเดิมนะคะตาตาฝากช่องแน่
ฝากช่องตาต้าชาแนลด้วยนะครับแล้วก็แฟนเพจตาต้าชาแนลเช่นกันนะครับพี่น้องค่ะก็สวยๆงามๆพี่เรานี่แหละ
โอ
สวยๆงามๆ
้ สวยๆงามผมตกเพียดากพี่
นี่ เมียนปุ๊บปาดดอก
อะเด้อปีช่องให้เขาแน่
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ฝากติดตามทีมงานของเฮาบอมนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ